Good morning นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปทัวร์นอกเมืองของเมืองหลวงกัน คือเมืองที่ผมจะไปอ่ะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผม อยู่บนเทือกเขาคอเคซัส ซึ่งจะอยู่ทางตอนใต้สุดเลยนะแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มีเพื่อนใหม่ไปด้วย ก็ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดี โอ้มืดจังเลย คือเรานัดกันตอน 6:50 นะฮะ แล้วก็จะนั่ง Uber ไปที่สถานีรถบัส อากาศหนาวอีกแล้ว คิดว่าบนนั้นน่าจะหนาวมากๆได้เลย เพราะว่ามันอยู่บนเทือกเขาคอเคซัส Hi <laughs> It's raining.
No, no, no. It's just
<laughs>
oh goodness. Oh my God, it's cold. Okay.
ชอบเซา
Okay.
Yeah. ตรงนี้คือสถานีรถบัสนะฮะเพื่อนๆ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย คล้ายๆอารมณ์หมอชิตบ้านเรา
Bilmirsiniz ki, avtobusda hardan gedirsən?
Sorry.
Sorry.
<laughs> ใช่
İsmailli.
We want Islami
Or Ismaili?
Ismaili
İsmailli, İsmailli.
Ismaili
Ismaili for Lahij.
Ismaili
İsmailli.
Ismaili Lahish
Lahit, Lahit.
Lahish yeah, he know Lahish
Ha, ha. Хорошо.
here.
Smiley.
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 I pronounce Islamic, you know, <laughs> Smiley.
Yeah. Because <laughs> you would say it, yeah.
You gonna have some tea or
Yeah, I think so.
ah, okay.
If they have one. So,
Okay. You try to pay like 1 cent first, one manat first, then
do you want sugar?
please.
Can I use my finger? <laughs>
<laughs> Ah, he's so honest.
No,
Thank you.
that was really nice.
Thank you. Çok sağ ol.
So.
คือถ้ามีสถานีรถบัสแบบนี้นะ แล้วผู้คนเดินทางเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นประเทศที่คนยังไม่ไหลออกจากประเทศมากเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ ดูดิ ก็ เรียกว่าระบบการขนส่งขั้นพื้นฐานก็โอเคใช้ได้อยู่นะ ถ้ามีแบบนี้ เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองอะไรวะ My Sleep <laughs> I forget the city name My
It's Smiley, Smiley.
Smiley Smiley แล้วนะครับผมแล้วก็เราจะไปต่อกันที่เมืองลาฮิกกันนะ
No.
อ๋อลาฮิก โอเค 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 yes
No. Okay.
นี่คือบรรยากาศในเมืองนะ คลาสสิกมาก เรามองไปเห็นรถตู้ เขียนป้ายว่าลาฮิกแล้วนะ We can I think we can รถแบบคลาสสิกมากเพื่อนๆ
Is there a Oh, not yet.
Hə.
Do you have enough space? Are you comfortable?
I'm not sure who is this.
<laughs>
คือหมู่บ้านตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่บนเทือกเขาคอเคซัสนะ ก็จะอยู่ทางตอนใต้เลย ตอนใต้นี่หมายถึงตอนใต้ของเทือกเขานะเพื่อนๆ ก็จะใช้เวลาไปอีกประมาณ ไม่แน่ใจ ไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะ ก็โชคดีที่แบบมาเห็นรถจอดแบบนี้พอดี จะได้แบบไม่ต้องเสียค่าแท็กซี่เยอะนะเพื่อนๆ The bus fare is only
Oh no.
two Azerbaijan.
It's much better than taking the taxi, yeah.
Yeah. Maybe taxi we need to be pay like 10,
Yeah.
I think 10.
Bax, zəng gələndə bu göyü basqınla danış. Sonra qutarandan sonra bu qırmızını. Dedim ay
ทางขึ้นไปหมู่บ้านนี้ก็แบบไต่ตามเขาไปเพื่อนๆแล้วก็ถนนก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ มีความเสียวๆอยู่แต่ก็ดีกว่าที่การไปเลลาดักอะ ถนนก็จะดีแต่ในเมืองนะฮะ ข้างนอกมาก็แบบนี้เลย นั่งสั่นหัวงกๆเลยนะ ครับ Ah, she gonna sell something.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Okay.
ดูบรรยากาศฮะมาถึงแล้ว ภูเขาแบบสวยมาก เห็นหิมะข้างทางนะ แต่ว่ามันละลายไปแล้วเพื่อนๆ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ นี่ฮะ อันนี้คืออยู่ในบริเวณเทือกเขาคอเคซัสนะ
Otel.
อ้าว hotel
Otel.
yeah
Mm.
Bir.
Homestay
Canım. Dom, dom ne? Dom.
Dom
Dom. Ev, ev.
อืม
And
Ev.
อืม
Hı.
อืมอ่า
Yatmak.
to
yeah
sleep
Hı.
yes
and to eat. <laughs> Yeah.
<laughs>
Rus yes.
หืม
Rus.
No, we're not Russian. No,
No.
Hı.
no.
Thailand.
İtalyan.
Thailand.
Thailand.
Canada.
Canada.
Kanada.
Mm.
<laughs> It's very peaceful here.
Gorgeous.
<laughs>
<laughs> Holy cow.
She's very healthy, like
I know.
if she don't meet us how?
I know.
<laughs>
Sən bu dili bilirsən, yox?
Sorry.
Oh yeah, you here for day trip or
Oh,
Yeah.
okay.
do you know if there's like a guest house or something?
The guest house.
Bunlar olmalı.
You want to stay?
Yeah.
Yeah.
O şey var da dom değil.
Yeah, I just met a lovely man who took me in for tea, and I think his is a guest house.
Oh, okay.
Can I show it to you?
Yeah, that would be grand.
<laughs>
Oh,
Gedirsiniz.
ชักเซา
check so.
Tamam.
<laughs> And he just came up to you randomly, <laughs> like us.
<laughs>
<laughs>
เมื่อกี้เราไปเคาะประตูแล้วนะฮะแต่ว่าไม่มีคนเปิดนะเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจเราลองเดินในเมืองก่อนแล้วกันนะผมว่าถ้าซื้อทัวร์มาก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะถ้ามาเองมันสนุกอะระหว่างทางมันแบบได้เห็นวิวได้เจอคนท้องถิ่นอะไรแบบเนี้ยครับเพื่อนๆดูดิดูเมืองดินี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แบบมีคนอยู่ประมาณ800คนนะ I love local here. They are so kind. They don't ignore us.
Oh, no, they like say hello.
Like
It's quite nice.
I feel different with maybe Georgia. They are not really friendly for me.
Is that right?
Yeah, but I think here people can smile easier.
I think so.
It's not like too much Soviet.
No. <laughs>
<laughs> นี่คือหิมะเพื่อนๆแต่ว่ามันละลายแล้วอ่ะเนี่ยอากาศที่นี่ตอนนี้คืออุ่นกว่าบาคูนะ ขนาดอยู่บนเขานะเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็น main street ที่แบบคนเข้ามาเดินดูกันนะเนี่ย มีแค่นี้จริงๆ การสร้างบ้านอะไรก็เป็นเอกลักษณ์ดีฮะ There's no one here.
No. <laughs>
<laughs> I read the information, they say like around 800 people live in this village,
Yeah, it's super tiny. <laughs>
but no one.
And we walked past the
Every house just like closed and it's like a haunted house.
a little bit. <laughs> You know what it kind of reminds me of is like those little like fairy tale villages.
Oh yeah.
Yeah, with the cobblestone and like nobody <laughs> here.
Yeah, nobody here.
Okay. Keep walking?
Yeah,
Yeah, let's go.
just try to observe. It's very quiet here, no one. เรายังไม่มีที่พักเลยนะตอนนี้ Look very big. <laughs> It's like big house.
Being like,
<laughs> They have some room to share.
yeah, <laughs> have an extra bed.
<laughs> เพื่อนๆคิดว่าถ้าผมมาคนเดียวอะ จะน่าเที่ยวไหม น่าจะแบบเงียบเหงาร้องไห้คิดถึงบ้านแน่เลย ดูบรรยากาศดิ เงียบมาก โชคดีที่แบบ เราก็มากับนี่นะฮะ อย่างที่บอกจริงๆผมไม่ได้ plan มาที่นี่เลยนะ จะไปแค่เมืองเชกินะฮะ ก็เป็นเมืองที่ผมจะไปหลังจากนี้ พรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้เราจะค้างที่นี่ก่อน แต่ประเด็นคือเราต้องหาโฮมสเตย์ก่อนนะ หาที่พักก่อนฮะ ร้านอาหารก็เห็นแค่ร้านเดียวอะ เอียงมากๆ Salam You sell food here?
Salam. To eat?
You sell food? No?
No. <laughs> Ah, okay.
Kirayə evlər hansı? Kimlərdə? Kirayə evlər.
Есть.
Yox,
Есть, no problem.
Ev istəyirlər.
Yeah.
Problem no. Very good.
<laughs>
For sleeping, it's okay?
Hello, salam.
Hi, salam.
Otel, otel, no problem.
Yes.
Okay.
Идем,
<laughs>
идем чай. Идем, идем, идем.
Okay.
All right, I have another.
Salam.
นี่โฮมสเตย์ที่เขาพาเรามาดูนะ ไม่รู้ว่าคืนเท่าไหร่เหมือนกัน
Hello.
Hello.
Идем.
<laughs>
Идем.
Okay.
Идем.
Wow. It's really clean. โอ้ห้องสะอาดมากเลยเพื่อนๆ
Это свой комнат. Это свой комнат.
คือตอนเนี้ยเราเข้ามากินชากินขนมของเขาแล้วแบบยังไม่ได้ถามราคาเลยนะว่า
А, сам они уже ушли, машин, такси.
เท่าไหร่ต่อคืน
Mm-hmm.
Сидите, отдыхай, это свое место. Здесь мой жена, там комната.
โอเค
Окей.
For one night, how much?
How much?
А мать? А. Азе.
You said 75.
Да.
75.
<laughs>
<laughs> А так, я сейчас, смотри, это.
Please.
Можно. Знаешь, газу, порядка очень наверх идет.
Okay.
Я
Okay.
Okay.
Thank you, thank you, okay, okay, thank you.
Okay.
Thank you.
<laughs>
А сейчас спит, потом погуляй.
Okay. Okay.
Я не дома, я иду.
Okay, okay, Shop.
Потом, окей, сейчас давай спи.
I told you we should not like accept. Okay, now try first.
I love that. Thank you so much.
<laughs> Right?
<laughs> Yeah.
ตอนนี้คือฝนตกอ่ะเพื่อนๆ ตกหนักมาก นี่บรรยากาศนะ แต่ละบ้านเขาก็จะมีปล่องไฟนะฮะ เพื่อที่จะแบบจุดไฟ ให้ความอบอุ่นหน้าหนาว พื้นที่ตรงนี้ก็เลี้ยงไก่เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ฮะ ชนบท ในประเทศอาเซอร์ไบจานนะ เราก็เห็นแต่ในเมืองอะนะ ชีวิตในเมืองนะมันก็ศิวิไลซ์อยู่แล้วนะครับผม พอออกมาข้างนอกเนี่ย คือชีวิตจริงๆของคนประเทศนี้เพื่อนๆ
Спутник.
Oh,
Okay, the light comes.
wow.
The light comes.
Все.
I really don't want to go out <laughs> from here.
I know.
Oh, <laughs> and on goes the TV.
Oh, yeah. <laughs>
Мой сын дома. Можно интернет? Код?
Oh, internet? You have?
Да, есть, есть.
Oh, okay.
He has Wi-Fi here.
Сейчас, сейчас.
ไม่ได้คาดหวังว่าจะมี Wi-Fi เลยนะเพื่อนๆโอ้ดีมากอะ แต่ว่าราคานี้ก็ยังแพงอยู่นะสำหรับผมผมคิดว่า So now we are watching Bollywood <laughs> Indian. <laughs> It's quite fun, but it's like
Yeah.
very fantasy.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Индусы,
This
они испытывают нашу веру на прочность.
Oh, they speak
is it in Russian?
Russian?
<laughs> Is it Bollywood in Russian?
Yeah, Bollywood in Russian. The narration is in Russia.
Не могут требовать
<laughs> Why?
от народа.
Why are you laughing?
I love it. Oh my goodness, because you expect it to be in Hindi. <laughs>
Халилал продал свою душу богатому покупателю.
Ah, okay.
<laughs>
Thank you.
Я когда прогноз.
<laughs> It's raining, that's why.
О, видишь, такой мой.
Yeah.
<laughs>
Chicken. You know, it's like the same chicken in Thailand, yeah?
Yeah.
Yeah. ดูดิเพื่อนๆไก่เหมือนไก่ไทยเนาะเนี่ยตัวนั้นอ่ะเหมือนไก่อะไรน่ะ ไก่ไทยอ่ะ เนี่ย <laughs> น่าจะเป็นไก่ไข่นะเขาเลี้ยงไว้นะครับผม
Когда гуляет, потом садик пить минуту.
โอเค
Когда мне можно туриста пиво, вино, так и есть.
<laughs> โอเค
We're gonna drink. <laughs>
<laughs> Yeah, I can understand. Even though there is like the language barrier, but we can know from the body language.
Это здесь, это ислам мусульман, пять мечети есть,
Almost
пять мечеть.
five times a day.
Да.
Five times a day, yeah.
Yeah. See, guys, even though he cannot speak English, but we can understand totally what he tried <laughs> to express to us.
Вот, я там. Вот так, да. <laughs>
Good. <laughs>
Halil.
Вал.
Haril. Haril. Sunny.
Тани.
Sunny.
Rain.
Не.
Rain. <laughs>
It's only funny if you speak English.
Sunny and Rain. Oh, actually, I forget to introduce your name. Oh my gosh.
Hi.
<laughs> Wow.
Wow.
Это хороший там.
<laughs> Whiskey. Ah.
Потом возьму один, потом.
Ah.
Да, чуть-чуть. А.
Afterwards, yeah. Do you want vodka?
Later.
Later, later.
Потом. А, потом Иван, даже вот там что не помню.
Yeah, we walk and then.
I think I cannot drink vodka a lot that much.
<laughs>
It's very funny when he said tuk like this, so I can this mean like drinking. <laughs> Wow.
Салам натальса. Тебе фото.
<laughs>
О! Это
Oh no, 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 no.
фото. О!
Подожди. Во.
Oh, not friendly cat. <laughs> อันนี้คือร้านช็อปแกนะเพื่อนๆที่แกมาเปิดว้าว
Wow.
อันนี้คือชานะฮะ เอาไปต้มชาได้หมดเลยนะ
<laughs>
อันนี้เป็นดอกกระเจี๊ยบหรืออะไรอ่ะ
На чаю. Когда здесь бану.
Yeah.
Стакана 2 маната.
Hmm.
На чай.
Half kilo.
Это 1 манат.
Kilo is
Это.
Half kilo how much? One
1 or 2 manat.
Манат.
One or two manat.
Хорошо.
Two or one.
Когда чи Baku возьмите.
ความคลาสสิกที่ผมชอบคือรถที่นี่เพื่อนๆดู มันแบบคลาสสิกอะแบรนด์อะไรวะ ชอบอะบรรยากาศมันแบบคลาสสิกดี เหมือนย้อนยุคไปอะ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นลำธารบริเวณหมู่บ้าน นี่ อันนี้น่าจะเป็นน้ำตกไม่ก็เป็นหิมะละลายจากภูเขานะเพื่อนๆ นี่คือคอเคซัสหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยล้อมรอบนี่คือคอเคซัสนะฮะ
Салам алейкум.
So,
สลาม
Школа.
อาสกู
oh, the school
Учиться уже маленькая, да.
for the kids. Oh, okay. You found it.
<laughs> ตรงนี้คือฮามัมเพื่อนๆเป็นโรงอาบน้ำนะ น่าจะเป็นโรงอาบน้ำสาธารณะฮะ ว้าว อันนี้คือฟืน เดี๋ยวลองไปดู เพราะว่าเราเคยอาบแล้วที่ตุรกีนะฮะ ว้าวโอ้
Oh my goodness.
มีเตาเผาไฟตรงนี้
Свет.
I come look, this proper steam room.
โอ้
Свет.
no light. Whoa, it's quite haunted if you come alone here. Wow. Oh, here is like sauna here, yeah?
Печь. Когда здесь
Yeah.
и снимать, потом купаться.
Yes.
Ah, okay.
Ah.
Sağ ol Ayhan.
Sağ ol, sağ ol. По-русски умеете разговаривать? Русском язык знаете?
İngiliz, İngiliz,
No, no, no.
No English.
не
English, English.
ใน
А ты Китай?
Thailand.
Таиланд?
Canada.
Канада.
Канада, Таиланд, Канада. Откуда они?
Yeah. Friend.
Friends.
А, жена, муж?
No, no, no.
No. <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลองเดินเล่นบริเวณนี้นะฮะ host ของเราคือกลับไปแล้วบอกให้แกกลับไปเดี๋ยวเราจะเดินกันเอง แล้วก็ซอกแซกเดินดูวิวฮะเพื่อนๆ คิดว่าถ้าเราเดินไปถึงบนจุดสูงสุดตรงนั้นนะเราน่าจะมองเห็นวิวคอเคซัสแบบสวยๆนะ ก็นี่แหละ ทางมีไม่เดินนะ เราก็จะไปตามทางของเราแล้วกัน <laughs> Plan is no plan ฮะ อย่างนี้ plan is no plan แล้วก็ได้มาโผล่ที่เมืองนี้ลาฮิก แล้วก็ได้เจอเพื่อนร่วมทางมาจากแคนาดาแบบนี้ <laughs>
All right. We didn't even go there.
That's why I told you the reasons why I don't like trekking. <laughs>
I wasn't like mentally prepared for a trip. No, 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 no.
Oh. <laughs>
How do these people get any money?
Oh. Yeah.
How do they make any living for themselves?
That's why what do they do like to earn for living?
Yeah.
Not many tourists here. ดูวิวข้างหลัง เนี่ยยิ่งขึ้นมาสูงก็จะยิ่งเห็นวิวสวยๆแบบนี้เพื่อนๆ ว้าว คือผิดคาดกับอากาศมาก คิดว่ามันจะหนาวนะ เพราะอยู่ในคอเคซัส กลับกลายเป็นว่าหิมะอะไรละลายหมดแล้วฮะ ว้าว Don't worry, when we go down we just like
Yeah, we just <laughs> lie down.
<laughs> นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำตัวเองให้รักการปีนเขาให้ได้เพื่อนๆ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็พาปีนขึ้นมาดูนั่นนี่ตลอดเลยอะ <laughs> คือบรรยากาศมันแบบน่ามากางเต็นท์นอนมากเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูแกะข้างบนกันนู่น คือแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะกันรั้วไว้แบบนี้นะ เป็นพื้นที่ใครพื้นที่มันอ่ะ เนี่ยดู ว้าปลูกอะไรได้อ่ะ คิดดูเพื่อนๆ พื้นดินแบบเนี้ยเขาทำเกษตรอะไรได้ นอกจากว่าเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนะ บนนู้นมีวัว Oh, we can enter, do you think? I don't know if someone gonna shoot us.
I don't know, maybe somebody. <laughs> Yeah, I feel like somebody
<laughs> Yeah. ว้าเราขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่กล้าเข้าไป เป็นที่ของใครไม่รู้ ว้าว น่ารักอะตะมุตะมิมาก แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเลี้ยงไว้กินนะ เลี้ยงไว้กินนะครับผม ที่นี่ไม่มีหมูเด้อ หาหมูกินยากมาก <laughs> มีคนเลี้ยงวัว ขึ้นมาเลี้ยงวัวเพื่อนๆ ดูดิ น้องวัว3ตัว ซิ่งมาก วัวที่นี่ก็จะขนเยอะหน่อยนะฮะ มันอยู่ในประเทศหนาวอะนะ ว้าว Oh, is the cashier? No? Salam. ว้าว เราพักอยู่ในบ้านเขาแบบนี้นะ เป็นโฮมสเตย์เขาก็ชวนเราไปดูวิถีชีวิตครับเพื่อนๆ แกชวนไปดูครัว มีห้องข้างในตรงนี้นะกำลังดูทีวีอะไรกัน เลนวิ่งเข้ามาชวนนางเข้าไปก่อนละ Hi.
Садись.
<laughs> Oh, it's very warm here.
Yeah, it's so warm.
<laughs> อันนี้คือบริเวณข้างในนะ เขาน่าจะเรียกเรามากินอาหารเย็นหรือเปล่านะ ขนมปังแล้วก็มะเขือเทศดอง cucumber ดอง
I don't know what that is, but that looks
I don't know what is this, yeah.
No, not Simon.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Come on.
Чуть-чуть.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Yeah.
Thailand style, little by little.
Aa,
Yeah.
<laughs>
Mm. Mm-hmm. Super, super good.
Good. Tasty, tasty. <laughs> Dot ludu.
Dadlıdır.
Dot ludu.
Dadlıdır.
Doludu.
Ha,
Yeah. <laughs>
öyrənib deyir dadlıdır. Hə,
Dot ludu.
Doludu.
dadlıdır, dadlı, dadlıdır.
Okay. <laughs>
<laughs>
Gel.
Happy time. <laughs> อันนี้คือ host เขาชวนเราลองกินวอดก้านะฮะผมเพื่อนๆอันนี้คือวอดก้าของอาเซอร์ไบจานนะฮะ ดูเทใส่แก้วเหมือนโซจูเลย <laughs> Again, again. <laughs>
Это твой.
Thank you. ช็อกซัง
Это тебе.
<laughs>
Это мой сын.
กลิ่นมันแบบไม่แรงเหมือนเหล้าขาวเพื่อนๆ
Карбеш это но хондам сохтам.
38 ดีกรีนะฮะเพื่อนๆนี่
Дадай хиёнҷи.
Sunny.
Сани Канада, Azerbaijan. Окей.
Ayaz.
Аяз.
Yes.
Cheers. Ayas.
Здорово, Аяз.
Ayas.
Oh, we're doing it all in one. Okay.
Oh.
Okay.
Oh.
Вот. Сок. Хорош.
Oh my gosh. Wow.
Oh.
Это хорошо.
โคตรแรงอ่ะ ว้าว พอกลืนลงตอนกินอ่ะมันกินง่ายนะฮะแต่ว่า
Как хорошо.
พอกลืนลงไปแล้วอ่ะมันแบบตีขึ้นมาแบบเนี้ยเพื่อนๆ มาอยู่แบบนี้ก็ดีมันเรียนรู้วัฒนธรรมของคนท้องถิ่นได้แบบจริง ๆ จังๆแหละเพื่อนๆ อย่างว่ามาก เราเป็นสายเบียร์นะ เราไม่ค่อยชอบวอดก้าเท่าไหร่อ่ะ แก้วที่ 3 แล้วนะฮะ แก้วที่ 3 แล้วนะ เราต้องกินไปด้วยแล้วก็ต้องจิบกับแก้มไปด้วยไม่งั้นมันจะเมาแรงมากๆเลยเพื่อนๆ
На тебе.
Cheers.
Slow it down.
О! Давай, война занимайся. Давай.
Come on.
Нас свой района будет здорово. Все.
Okay.
Azerbaijan все.
All right. <laughs>
Really?
Yeah.
Abi, sana bir salam dene. Это мой друг.
Yeah.
Мой. Seni sağlığa Afgan vururum. Давай. Спасибо.
What it means?
Instagram.
ผมอยากจะบอกว่าผมไม่เคยเจอนะ แล้วก็ไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่ คุณยายบอกว่าถ่ายหลานแกด้วย <laughs> หลานแกหล่อมาก <laughs>
Smell good. Right there.
Right. Oh, I was ready to do it without
God, you're so hurry. You should try that.